ประสิทธิ์นิยมดีครับผมมาจากโคราช ศูนย์บาทครับผม
ศูนย์บาทไม่เสียเงินสักบาทนะคะ
ครับผม ออกง่ายดีครับผม
อ๋อง่ายเอกสารยุ่งยากไหมคะ
เอกสารไม่ยุ่งยากครับ บริการดีมากครับหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์รู้ผล
เต็มที่สูงสุด
ค่ะ
รู้ผลเลย ใครที่อยากเลือกซื้อรถนะครับมาที่บริษัทนี้นะครับรปภหรือแม่บ้านออกง่ายสบายออกรถศูนย์บาทออกได้จริงที่ Omakase Car เย้